ฮะ ฮะ ฮะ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  ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาไม่ใช่ <laughs> อยู่ในรายการ The C Dot Gaming นะครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิว mod นะฮะ mod อะไรนะ mod ซอส ไม่ใช่ดาบสี่ธาตุนะฮะ จะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาของ ดาบทั้งสี่ธาตุนะ เพิ่มอีกธาตุหนึ่งฮะธาตุไฟฟ้านะฮะ บึ๊บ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  บึ๊บ นะก็มีความสามารถต่างกันนะ ก็นะเดี๋ยว เอาสปอนพี่ซอมบี้ และ อะไรนะพี่ซอมบี้ดีกว่า อันนี้ ไฟนะ ดาบไฟนะธาตุไฟนะดูครับความสามารถคลิกคลิกแค่นี่ โอ้โห โอ้ ฆ่าให้ตายดีกว่า เดี๋ยว ดูเสียงแป๊บ ก็ ตัวสามารถก็ พุ่งไฟนะ เอาวิเลจก่อน วิเลจ ยิงไปนะโอ้โหแหลกเลยนะ นี่ครับอย่างเงี้ย ปิ้วนะฮะ ก็ เป็นอย่างงี้ฮะก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะถ้าพวกวัวพวกหมูพวก ไก่อะไรก็ช่างนะฮะมันจะสุกนะฮะ ก็ ดูปิ้ว ปิ้ว โอ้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  โอ้โอ้ นะ ก็ต่อมาครับ ดาบอะไร ดาบ ทำให้สั่งให้ลอยได้สัตว์หรืออะไรนะฮะลอยได้ นะ ลอยได้นะแล้วก็พุ่งไปได้นะ ดูครับ ลอย <gasps> นะ แล้วก็ กดไปอ้าว อะไร เดี๋ยวทำไมครับ อ๋อมันจะทำให้ตายนะฮะ ดูครับ ทำให้ตายฮะหรือลงโลบิวิเลจก่อน อ๋อ สัตว์ทุกตัว ไม่รู้ อะไรบ้างนะฮะ บางทีก็ว่าพวกสปอนวิเลจพวกซอมบี้อาจจะไม่ตายนะ มีจะพุ่งเอา พุ่งไปไล่ตายก่อน ต่อมาครับ ธาตุดินนะ ธาตุดินมาดูกันนะความสามารถก็เนี่ย บลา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 นะ จะเพิ่มมาใหม่1หรือ2นี่แหละครับ ก็เป็นอะไรไม่รู้ดาบอะไรก็ไม่รู้ พี่สามีเอ้ยเบบี้เบบี้ต้องฆ่าเบบี้นี่ นะต่อมาครับ ก็ธรรมดาเลยครับ นะธรรมดาต่อมาครับลาวาครับนี่ครับ ทุกคนอาจจะชื่นชอบนะทำเป็นคอนเสิร์ตก็ได้นะ คอนเสิร์ตวงล็อกนะ โอเค ดูครับ หรือให้มันยืนอยู่เฉยก็ได้ ดูครับ โอเคนะ ถือดาบครับ1 2 3แอะนะ ก็ จะเป็นอย่างนี้ ลองเอาพี่ เบบี้ซอมบี้ เบบี้พี่ซอมบี้อุ้ย แอะ ไม่ตาย แล้วก็ปิ้ว เอา โอ้โห โคตร กังครับไม่ใช่กัง โคตรอึดนะฮะต่อมาครับ ก็เป็น ธาตุน้ำนี่นี่แล้วก็นี่นะฮะ เซตสุดท้ายนะฮะ ก็ยังไงอะนะ หมูนะ เอาตรงนี้ก่อนเลยฮะจะยิงปิ้ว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  โอ้ เอาที่เลงก่อนนะ ปิ้ว ปิ้ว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  ปิ้ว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  โดยเฉพาะกับตัวนี้เลยครับ อะไร ไม่ใช่ ตัวไฟนะนี่ จะสู้ได้ฮะไม่ต้องไปเข้าไปใกล้ก็ได้นะฮะ ไม่ต้องเข้าไปใกล้ก็ได้นะครับ ปิ้วปิ้วปิ้ว รัวก็ได้ครับ โอ้ยไม่ได้วินนานตายนะฮะพานเป็นไฟนะครับรอมาครับ พลาดหน่อยพลาด บึ้ม ให้กดแช่นะบึ้มนะ เป็นลองวีเลจนะ บึ๊บวิเลเจอร์นี่ นี่ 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 โอ้อึดมากครับ ไปไหน โอ้ไม่ตายว่ะ อึด ไม่ตาย ตายแล้ว ก็ความสามารถเป็นต่อมาครับ นัดเดียวฮะ จอดครับจอดนะฮะ บางทีก็ไม่จอด จอด จอดเลยครับ ใครรู้คำนี้ก็ไปนะ กดแชร์นี่ กด ครั้งเดียวไม่ได้ครับมันต้องกดแชร์ แบบ โอ้ my god โอ้ my god นะครับ เอาไปเล่นได้นะฮะ ปิ้ว ปิ้วขึ้นไป ต่อมาครับ สายฟ้าเทพเจ้าเลยฮะ ก็ตีก็ธรรมดาแหละ ความสามารถครับดูความสามารถครับ ก็รวมเป็นกลุ่มเลยนะ ฮะ one two three กดแช่ ดูครับ บึ้ม ฟ้าผ่าบักมาแล้ว จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ บู เป็นร่องเลยนะครับ ก็ หมอดก็เป็นหมอดอย่างนี้นะฮะ สำหรับหมอดนี้ครับผมจะสอนวิธีลงนะครับผม เดี๋ยวครับตัดคลิปนะฮะ กลับ มาอีกครั้งนะครับ ก็นะครับ มาสอนกันเลยนะครับ เข้าไปที่เราโหลดมาปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปที่เราดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็คลิกไปที่ดาวน์โหลดนะฮะอุ้ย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 ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นไวรัสโอ้ โอ้ เสียชื่อเสียงและทรัพย์สินเลย นะครับ ภาพเมื่อกี้ครับตัดออกเลยนะครับไม่เอาครับไม่เอา มันมากับ mod นะหรือพวกดาวน์โหลดใน MediaFire นะครับ เจอทุกคนครับ ครับคลิกตัวนี้ครับแตกไฟล์มาปุ๊บนี่ครับเดี๋ยวปุ๊บ มันก็จะเป็นพวก Image นะก็จะเป็น พวกไฟล์พวก Texture Pack ในตัวครับ ให้ไปเปลี่ยนชื่อนะ zip เป็น mod pkg นะครับ แล้วก็ตกลงนะฮะได้แล้วครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปที่ BlockLauncher เข้ามาใน BlockLauncher ปุ๊บใช่ไหมครับกดไปที่ประแจครับแล้วก็ Launcher Option นะ แล้วก็เข้าไปที่ mod นะอันนี้ที่ตอนแรกจะไม่มีครับ แล้วก็กดไปที่ ตรงนี้ครับ support นะใช่ไหม แล้วก็อันแรกแล้วก็กดที่เราเก็บไฟล์ครับนี่ตัวนี้นะครับ นี่คือ mod นะ แล้วก็ออกมาครับ ปึ๊บนี่ ออกมาครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ไหนล่ะ มาแล้ว โอเคนี่เซิร์ฟผมครับผมจะมารีวิวเซิร์ฟผมอาจจะกินคลิปหน้าก็ได้ครับ ก็ เข้าไปที่ นะครับนี่ครับ mod นะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ครับนี่ครับ mod ก็จะได้ mod นะ นะครับ ผม สู้นะ ส่วนช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ฮะบ๊ายบายครับผม